สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเด้อจ้า มื้อนี้ตีกะมาเฮ็ดกระเพาะปลาหนังหมูเนาะจ้ะเนาะ เฮาบ่มีกระเพาะปลาก็ใส่หนังหมูแทนจ้ะ นี่ เดี๋ยวรอต้มไข่นกกระทาอีกค่ะ ต้มไปแล้วชุดหนึ่งบ่พอจ้ะ แล้วเติมต้มอีกเนาะ นี่เราจะไปกินกับสาวไทยในต่างแดนกันจ้ะ นี่เด้อจ้า เฮ็ดรอนะคะเนาะ เดี๋ยวจักหน่อยเลิกเรียนก็สิไปนะคะ แซ่บๆ นำกันจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องจ้า มาพ้อกันนะคะ มื้อนี้วันจันทร์เนาะจ้ะ พ้อกันตอนบ่ายๆ เนาะ บ่าย 2 แล้วค่ะ คิดว่าเด้อค่ะ นะ มื้อนี้บ่ได้เข้าป่าแล้วจ้ะ กะมีเวลาเฮ็ดกับข้าวเนาะ กะเฮ็ดกระเพาะปลานะคะ พอดีว่าตีมีไข่ไก่เนาะ เอ้ย ไข่นกกระทาหลายเนาะค่ะ ก็เลยต้องเฮ็ดเมนูกินเนาะค่ะเนาะ กระเพาะปลาก็บ่แม่นกระเพาะปลาอีหลีดอกค่ะ กะใส่หนังหมูแทนเนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะ ก็เลยจะเฮ็ดสู่กันกินเนาะค่ะ แล้วกะเมื่อวานบ่ได้ลงคลิปพี่น้อง คิดฮอดตีว่าจ้ะ บ่ได้ลงคลิปเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าฟ้าวนะคะ ฟ้าวนำออเดอร์เพิ่นเนาะจ้ะ เมื่อวานก็ขึ้นเขาเก็บบลูเบอร์รี่นะคะ เก็บเห็ดที่ตีลงไปเมื่อเช้าแล้วค่ะเนาะ นั่นล่ะค่ะ ก็เลยบ่ได้ลง ทั้งเพจก็บ่ได้ลงคลิป ทั้งยูทูบก็บ่ได้ลงคลิปเนาะจ้ะเนาะ กะเพจลงอยู่ค่ะ ลงอยู่เนาะ แต่ว่าลงเป็นคลิปเรียวเนาะค่ะ เมื่อวานเนาะจ้ะ แต่ว่าบ่ได้ลงคลิปยาวเนาะค่ะ นั่นล่ะ ก็เลยมาลงพร้อมกันมื้อนี้เลยค่ะ นะคะ ก็สิมาตอบคำถามเนาะค่ะ พี่น้องถามเข้ามาเนาะค่ะเนาะว่าตีได้หม่องขายใหม่แล้วบ่นะคะ เขาเจ้าจะบ่เทคือรอบแรกแม่นบ่นะคะ ตีก็จะมาตอบเนาะค่ะ ตีได้หม่องขายใหม่แล้วค่ะ ก็คือว่าพ่อใหญ่เป็นคนดีลกับเจ้าของเพิ่นเองเนาะค่ะ แล้วก็ไปฮอดรังเพิ่นเรียบร้อยแล้วจ้ะ คือไปตามไปเบิ่งเลยค่ะ ว่าเพิ่นซื้อขายกันจั่งใดเนาะค่ะ แล้วก็ไปคุยกับเพิ่นว่าเฮาจะเสียภาษีให้เพิ่นจั่งใด อิหยังจั่งซี้ โน่นนี่นั่นเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็บอกว่าตีนะคะ มีใบบริษัทบ่จั่งซี้ค่ะ ถ้าบ่มีใบก็บ่สามารถขายให้เพิ่นได้เนาะค่ะ เพราะว่ามันต้องเสียภาษีนะคะ พ่อใหญ่ก็เลยบอกว่าตีมีใบนะคะ ก็เลยได้เอาใบนั้นนะคะ เป็น ก็เลยนะ เอาเห็ดซุมนี้ไปขายเนาะค่ะ ถ้าแม่นตีบ่มีใบนั้นก็บ่สามารถขายให้เพิ่นจำนวนหลายๆ ได้เนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะค่ะ พอดีว่าตีมีใบก็เลยได้รับของพี่เพิ่นไปนำนะคะ ละมื้อนี้พ่อใหญ่ก็เลยเอาไปส่งเพิ่นแต่เช้าเลยจ้ะ ก็ประมาณ 7 โมงนะคะ เพิ่นต้องไปส่งเจ้าของเพิ่นก่อนเนาะ แล้วก็ค่อยสิ พ่อใหญ่ยอนถึงสิได้ไปหาหมอต่อจั่งซี้ค่ะ เพราะว่าเพิ่นต้องการยามมื้อเช้าจั่งซี้ค่ะ มันจะสดอยู่จั่งซี้เนาะ นั่นล่ะค่ะ ก็เลยไปส่งเพิ่นแต่เช้าแหน่นะคะเนาะ พ่อใหญ่ก็จะไปส่งให้ ช่วงนี้เราจะไปส่งให้อาทิตย์หนึ่งสองเทื่อ ก็คือวันจันทร์นะคะ แต่เช้าเนาะ แล้วก็สิมีวันพุธนะคะ สองเทื่อเนาะค่ะ เพราะเราสิกลับบ้านทุกวันจันทร์กับ เอ้ย ทุกวันศุกร์กับวันพุธเนาะค่ะเนาะ เฮาก็สิมีเวลาเก็บเห็ดให้เพิ่นสองมื้อจั่งซี้ค่ะ ก็อีกเจ้านี่เพิ่นบ่เอาโดนนำค่ะ เพิ่นบ่ให้แบบเก็บเห็ดมาไว้โดนจั่งซี้ค่ะ ก็คือแบบว่าเก็บมื้อสองมื้อก็คือต้องส่งเพิ่นเลย แล้วก็ ข้อดีคือเพิ่นเอาเห็ดรวมนำค่ะ เห็ดที่กินได้นะคะ ที่เฮาฮู้จักนี่ล่ะ เฮาเก็บนะคะ เพิ่นจะมีลิสต์ให้เฮานะคะ ว่าเฮารอบนี้เพิ่นอยากได้เห็ดอิหยังแหน่ อยากได้แต่ สมมุติว่ามื้อนี้ รอบนี้เพิ่นอยากได้แค่มันปู เฮาก็สิเก็บแต่แค่มันปูให้เพิ่นนะคะ คือเฮาส่งไปแล้ว 50 กว่าโลเนาะค่ะเนาะ เฉพาะมันปูนะคะ บ่มีเห็ดอื่นเนาะ ถ้ารอบถัดไปเพิ่นจะเอาเห็ดรวม ก็คือเป็นเห็ดดิน เห็ดหนังแกะ หนังไก่ เห็ดที่กินได้ล่ะค่ะ เพิ่นสั่งเฮามา เฮาก็สิต้องไปเก็บให้เพิ่นจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ แต่รอบนี้เพิ่นก็เอาบลูเบอร์รี่ไปนำนะคะ 50 โล เฮาก็ใส่กล่องใส่หยังให้เพิ่นนะคะ กล่องละ 600 กรัมเนาะค่ะเนาะ เพิ่นซื้อค่อนข้างราคาดีนะคะ 600 กรัม ปกติตีขาย ซุมตีขายเป็นโล โลละ 60 โครนเนาะค่ะ แต่ว่าเจ้านี้เพิ่นขายเฮา เพิ่นซื้อเฮาเนาะค่ะ โลละ 90 โครนค่ะ ก็ถือว่าดีเนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะ แต่ว่าอันนี้ก็คือ 90 โครน คือหักภาษีของตีไปแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็คือก็เหลือเงินที่เฮาจะได้ก็คือ 60 โครนต่อกิโลจั่งซี้ค่ะ ทั้งเห็ดคือกันค่ะ เห็ดก็ 60 เอ้ย ไม่ใช่ 60 90 เห็ดก็ 90 บลูเบอร์รี่ก็ 90 คือกันจ้ะนะคะ ก็ค่อนข้างจะได้ราคาดีกว่าเฮาขายตามหมู่บ้านเนาะค่ะเนาะ แล้วเพิ่นก็รับแบบว่าจำนวนค่อนข้างหลายจั่งซี้ค่ะ ซุมตีก็เลยแบบต้องไปบอกพี่เพิ่นเก็บซอยจั่งซี้ค่ะ ตีเก็บคนเดียวบ่ไหวเนาะ บ่ได้ค่ะ นั่นล่ะ คุยกันเรียบร้อยแล้วก็ตกลงกันประมาณนี้เนาะค่ะ ก็ถามว่าจะเทบ่ เจ้านี้ก็คิดว่าบ่เทค่ะ เพราะว่าพ่อใหญ่เป็นคนคอนเฟิร์ม เป็นคนดีลกับเขาแล้วนะคะ แล้วก็เพิ่นแนะนำตีมาเกี่ยวกับจ่ายภาษีนำค่ะ ว่าต้องเข้าเว็บไซต์ใดนะคะ มันดีจั่งซี้ค่ะ เพราะเพิ่นเคยใช้ เพิ่นก็เลยแนะนำตีมา เมื่อคืนพ่อใหญ่ก็เข้าไปเบิ่งนะคะ ก็เข้าไปกรอก เขาเรียกนะ กรอกเอกสารนะคะ กรอกธนาคารนู่นนี่ การเสียภาษีของเฮานะคะ ว่าเฮาจะจ่ายจักกี่เปอร์เซ็นต์จั่งซี้ค่ะ ก็ไปกรอกเรียบร้อยแล้วนะคะ เพิ่นก็จะได้โอนเข้ามาในบัญชีนี้นะคะเนาะ ก็ไปตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ นั่นล่ะ เพิ่นก็ดีนะคะ เพิ่นก็แนะนำเข้ามา เพราะว่าเพิ่นบอกว่าสมัยแต่กี้เพิ่นก็ใช้แบบนั้น เพิ่นก็ว่ามันดีนะคะ เพราะว่ามันถูกนำ แล้วก็ราคาถูกนำ แล้วก็เขาเรียกนะ เขาเรียกว่าอะไร เดือนแรกนะคะ ที่เฮาสมัครใช้เนาะค่ะ ก็คือแบบฟรีนะคะ ถัดไป เดือนถัดไปก็คือ 200 กว่าค่ะ 279 หรือประมาณนี้แหละค่ะเนาะ ก็บ่ถือว่าแพงนะคะ ซุมตีไปถามเจ้าอื่นแล้ว ต่อเดือนเป็นพันเนาะค่ะ 900 กว่าเนาะ ก็เลยบ่เอานะคะ ก็เลยลองใช้เจ้านี้เบิ่งนะคะเนาะ นั่นแหละค่ะ แล้วว่าตีกับพ่อใหญ่ต้องไปคุยกับอีก เขาเรียกนะ คนที่เกี่ยวกับภาษีแหละค่ะ ไปคุยกับเพิ่นรายละเอียดอีกรอบหนึ่งเนาะ นั่นแหละค่ะ ถ้าแม่นตีขายปีหนึ่งตีสามารถเฮ็ดเงินได้หลายจั่งซี้ ตีต้องเสียภาษีเพิ่มไปอีกเนาะค่ะเนาะ นั่นแหละค่ะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นขั้นตอนต่อไปเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าสิมาเว้าเรื่องการโดนเทเนาะค่ะ เพราะว่าบางคนก็ยังบ่เข้าใจ บางคนก็เห็นใจ บางคนก็เหมือนจะไปในทางซ้ำเติมมากกว่าเนาะค่ะเนาะ ตีก็สิมาเว้าสู่ฟังเนาะค่ะ ว่าเป็นหยังคือโดนเทเนาะค่ะเนาะ คือรอบแรกนะคะ ตีบ่ได้เป็นคนดีลนะคะ ก็คือว่าได้รับ คือเพิ่นติดต่อทางพี่ว่าเนาะ พี่ว่ารับสารมาเนาะค่ะ พี่ว่าก็เลยถามตีว่าจะขายเห็ดบ่ เพราะว่าจะมีคนมารับจากสวีเดนเนาะ ซุมตีก็เลยว่าโอเคนะคะ จะเก็บให้เนาะ ก็เลยว่าเก็บให้ เพิ่นจะมาเอาแน่นอนแม่นบ่ จะมาเอาอีหลีแม่นบ่ ก็เลยคุยกันเนาะค่ะ ทีแรกว่า ตอนแรกว่าจะมาเอาวันอาทิตย์ เอ้ย สิมาเอาวันเสาร์ ซุมตีก็เก็บเห็ดวันศุกร์ เสาร์เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าพ่อใหญ่ลาวกลับจากหาหมอวันศุกร์เนาะค่ะ ตีก็ไปเก็บวันศุกร์วันเสาร์ พ่อใหญ่ก็ไปเก็บนำเนาะ คิดว่าจะไปเก็บแค่วันศุกร์กับวันเสาร์เนาะ ตอนแรกนะคะ บัดนี้โทรมาอีกว่าสิมาเอาวันอาทิตย์ ก็เลยว่าคิดว่า อ๋อ วันเสาร์เรามีเวลาเก็บเห็ดอีก เลยว่าจั่งซี้เนาะ ยังดีที่เพิ่นบ่มาเอาวันอาทิตย์ ถ้ามันตีก็เห็ดตีก็เต็มเลยค่ะ บัดนี้ยามมื้อแลงมาเปลี่ยนแล้ว สิมาเอาวันเสาร์ ตีก็เลยเก็บเห็ดแค่วันศุกร์วันเดียวเท่านั้นนะ ตีก็เลยได้ประมาณ 7-8 โลนี่แหละค่ะ บ่ได้ถึง 10 โลดอกนะคะ นั่นล่ะ กะนัดกันไปส่งนะคะ ซุมตีก็ไปส่ง กะขับรถจากหมู่บ้านตีนะคะ ไปหม่องที่นัดกันไว้เนี่ยประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะค่ะ ซุมตีก็ไปตามนัด เพิ่นบอกว่าเพิ่นนัดกันเที่ยงเด้อ ก็รอแล้วรออีก ชั่วโมงแล้วชั่วโมงอีกก็บ่มาเนาะค่ะเนาะ ติดต่อก็ขาดๆหายๆ จักจั่งใด ติดต่อก็บ่ได้ นู่นนี่นั่น ก็เลยพอดีว่าพี่ว่าลาวก็มีงานเนาะค่ะ ต้องเข้างานเนาะ ซุมตีก็โดนแล้ว พ่อใหญ่ก็เด็กน้อยไปนำนะคะ เอามนุษย์ไปนำ ก็เริ่มแบบจะบ่โอเคแล้ว ก็เลยตัดสินใจพากันกลับมานะคะ บัดนี้กลับมาเพิ่นก็เลยเหมือนกับบอกว่า เพิ่น เขาเรียกนะ เสียใจเด้อที่ว่าเพิ่นเฮ็ดให้เสียเวลาอิหยังจั่งซี้เนาะ แล้วก็เพิ่น เขาเรียกนะ เพิ่นขอโทษอิหยังจั่งซี้ แบบว่า ที่จริงเพิ่นว่าไอ้พี่ว่ากลับมาเฮ็ดงานก่อนก็ได้ แล้วก็ให้หมู่รออยู่หั้น พี่ว่าเป็นไปบ่ได้ดอก ไผสิมารอ เพราะว่าหมู่ที่ไปนำกันเพิ่นก็มารถสามคันแม่นบ่ล่ะค่ะ ไผสิไปรอ เพราะว่าก็จั่งตีก็มีลูกไปนำ แล้วก็พ่อใหญ่ลาวก็บ่สบายอยู่ เราก็บ่สามารถไปนั่งรอ บ่รู้ว่าเขาจะมาตอนใด ติดต่อกันได้จั่งใดก็บ่ฮู้ ก็เลยอีกพี่คนหนึ่งแฟนลาวก็ไปส่ง ก็เป็นฝรั่งจั่งซี้ล่ะ แล้วก็ถ้าเป็นพ่อใหญ่ย้อนกลับ ลาวก็ต้องกลับนำคือกันจั่งซี้ค่ะ ก็บ่มีไผอยากรอ เพราะว่ามันตอนแรกน่ะ คือที่ว่าบ่ได้รอน่ะ คือแบบว่าติดต่อบ่ได้เลยค่ะ บ่ฮู้ว่าลาวอยู่ไส บ่ฮู้ว่าอยู่หม่องใดจั่งซี้ค่ะ ตอนแรกนัดกันตรงนี้ ก็เลยว่าเลื่อนไปเพิ่น เลื่อนไปเพิ่นจักหน่อยบ่ แบบว่าเผื่อเพิ่นผ่านมาทางนั้นนะคะ มันจะติดชายแดนเลย หม่องติดประเทศ ติดจากเขตเนาะค่ะ เขตต่อเขตเนาะค่ะ ข้ามไปอีกหน่อยหนึ่งก็เป็นเขตของเพิ่นเลยค่ะ ก็เลยพาไปลัดตรงหั้นเพื่อที่จะ ถ้าเพิ่นเข้ามาตรงนี้เพิ่นจะได้เห็น เพราะว่ามันเข้ามาได้เส้นเดียวนะคะ ทางสวีเดนเข้าบ้านตีมันก็คือเข้ามาได้แค่เส้นเดียว ก็ไปลัดตรงหั้นเลยเพื่อที่ให้เพิ่นมาแล้วเพิ่นเห็นเฮาจั่งซี้ค่ะ เพราะว่ามันติดต่อกันบ่ได้เด้ ก็ไปรอตรงหั้น ชั่วโมงแล้วชั่วโมงอีกก็บ่มาจั่งซี้ค่ะ ติดต่อบ่ได้ จนพี่ว่าก็ ลาวก็ขับรถไปหา ไปหาหม่องคุยจั่งซี้ค่ะ ก็คือแบบไปโดนเลยล่ะ ก็เลย นั่นล่ะ ซุมตีก็เลยตัดคุยกันว่า เออ บ่รอแล้วจั่งซี้นะ บ่รอแล้ว แต่ถามว่าเป็นหยังคือบ่หาเจ้าใหม่ มันหาบ่ทันดอกค่ะ มื้อแบบจั่งซั้นน่ะ เนาะ มันหาบ่ทันดอก ไผสิมา คือแบบ จั่งสิว่าจั่งใด บ้านตีมันบ่ได้มีแบบโรงงานคือจั่งสวีเดนเพิ่น คือว่าเฮาไปส่งเพิ่นได้เลยจั่งซี้ค่ะ มันบ่แม่นแบบนั้นเนาะค่ะ เธอจะขายเห็ดได้ก็ต่อเมื่อเธอต้องมีใบแบบว่าเสียภาษี ใบบริษัทเนี่ย มันถึงจะขายได้ คือจั่งของตีน่ะ ถ้าตีบ่มีใบแบบนั้น ตีก็ขายบ่ได้เนาะค่ะ แต่ว่าตีโชคดีที่ว่าเฮ็ดไว้ตอนต้นปี มันก็เลยสามารถเอาไปขายได้จั่งซี้นะคะ แต่ว่ามื้อนั้นบ่ได้ทันได้ฮู้เจ้านี้เนาะค่ะเนาะ ก็เลยพอดีว่าได้ยินว่าป้าก้อยลาวว่าแฟนลาวฮู้จักเจ้านี้ ก็เลยขอเบอร์ติดต่อไป บัดทีนี้มื้อแรกเพิ่นก็บ่รับจั่งซี้นะ จนพ่อใหญ่ไปเฮ็ดงาน พ่อใหญ่ก็เลยไปติดต่อหาเขาเนาะ ก็เลย เขาก็ว่าอันนั้น ถามเลยค่ะว่ามีใบบ่ ถ้ามีใบบริษัท ใบเสียภาษี เขาก็รับซื้อจั่งซี้ค่ะ พ่อใหญ่ก็บอกว่ามี ก็เลยได้ไปคุยกันกับอยู่ออฟฟิศเขาเจ้าเลยนะคะ เพิ่นก็เลยได้แบบให้ลิสต์มานะคะ ว่าเพิ่นสิเอาเห็ดอิหยังแหน่ๆ เอาบลูเบอร์รี่ เอาผลไม้อิหยังแหน่ๆ จั่งซี้ค่ะ ก็เลยได้มาดีลกันเนาะซี้นะ นั่นล่ะ แต่ว่าเห็ดของตีที่โดนเทไปเนาะ ตีก็บ่ได้เสียหยังดอกค่ะ คือแบบว่าตีก็เอาไปบริจาคต่อนะคะ ส่วนหนึ่งตีเอาไปให้ญาติพ่อใหญ่นะคะ อีกส่วนหนึ่งตีก็เอาไปบริจาคศูนย์มะเร็งเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าไอ้พ่อใหญ่ลาวไปรักษาตัวค่ะ มันสิมีศูนย์มะเร็งที่ว่าจิตอาสาเขาเจ้ามาจะมา จิตอาสามาเฮ็ดกับข้าว มาอิหยังจั่งซี้ พ่อใหญ่ก็สิไปให้เขา เขาก็สิไปเฮ็ดกับข้าวจั่งซี้ค่ะ พ่อใหญ่ก็บางเทื่อลาวก็ไปซอยเขานั่นล่ะค่ะ ซอยเขา ตีก็เคยไป ตอนนั้นที่ตีไปนอนกับพ่อใหญ่คืนหนึ่งนะคะ ก็ไป เข้าไปหาเขาแหละ เอาบลูเบอร์รี่ไปให้เขาจั่งซี้นะคะเนาะ นั่นล่ะ เฮาสามารถบริจาคได้ของเงินก็ได้ หรือว่าสิเป็นของที่เฮาหาได้จั่งซี้ เอาไปบริจาคเขานะคะเนาะ เขาเจ้าก็รับจั่งซี้ค่ะ นั่นล่ะ ตีก็ไปบริจาคตรงหั้น ก็เลยบ่ได้เสียหยังหลายเนาะ ส่วนพี่เพิ่นก็ขายตามหมู่บ้าน ตามออเดอร์ ก็ทั้งขายทั้งแถมนะคะ นั่นล่ะ บัดนี้พอเจ้านี้เพิ่นเอาจั่งซี้ค่ะ ซุมตีก็เลยเริ่มเก็บกันใหม่เนาะ ตอนนั้นพี่เพิ่นก็แบบบ่แน่ใจสิโดนเทอีกบ่ เพราะเพิ่นก็เข็ดเนาะซะเนาะ ก็เลยนั่นล่ะ ตีก็เลยบอกว่าเชื่อได้ เพราะแฟนตีเพิ่นดีลเองจั่งซี้นะคะ เพิ่นคุยกับเขาเองจั่งซี้เนาะ นั่นล่ะ ก็เลยได้พากันเอาไปขาย บางวันก็ได้กัน สองมื้อก็ได้หลายโลอยู่ค่ะ ตีก็ได้เกือบ 2,000 เด้เนาะค่ะ ตีก็ได้เกือบ 2,000 เนาะ ของพี่เพิ่นอีกก็หลาย หลายคนเนาะ สี่ห้าคน หกคนขายจ้ะ หกคนเอาไปขายนำกันนะคะ กับพ่อใหญ่ไปแต่ละรอบแต่ละรอบมันก็สิได้คุ้มเพิ่นจั่งซี้ค่ะ เพิ่นก็เอาเห็ด 50 โล เอาบลูเบอร์รี่ 50 โลนะคะ ก็พากันไปหาเนาะ นะจ๊ะ เดี๋ยวรอบนี้รอเพิ่นอีกนะคะ ว่าเพิ่นจะสั่งเห็ดอิหยังให้มาอีกเนาะค่ะเนาะ เพิ่นจะเอาเห็ดรวมนำค่ะ แต่ว่าเพิ่นจะสั่งเป็นรอบๆนะคะ เพราะว่าแต่ละรอบอาทิตย์หนึ่งนะคะ เพิ่นจะไปส่งร้านค้า ร้านอาหาร ร้านโรงแรมนะคะ แถวออสโลเนาะค่ะเนาะ ไปทางนะคะ ทางใต้เนาะค่ะ เพิ่นจะเอาไป รอบๆของเพิ่นเนาะ เพิ่นกลับมาเพิ่นก็จะมาสั่งเฮาใหม่จั่งซี้ค่ะ นั่นล่ะ แต่ละรอบแต่ละรอบไป แต่ว่ารอบหน้าอาจจะเป็นเห็ดรวมนะคะ เดี๋ยวเบิ่งก่อนเนาะ นะคะ ถ้าเพิ่นสั่งเห็ดรวมเฮามา เฮาก็สิพาพี่น้องไปเก็บเห็ดรวมนะคะเนาะ แต่ว่าพี่เพิ่นบ่ค่อยรู้จักเห็ดนะคะ เพิ่นรู้แต่คันทะเลนเนาะ รู้จักเห็ดมันปูอย่างเดียว เพิ่นก็ว่า พี่บ่กล้าเก็บ พี่เก็บแต่มันปูได้บ่นะคะ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันเนาะ ถ้าเกิดว่านั่นก็ซอยกันเก็บเนาะ ซอยกันเบิ่งจั่งซี้ค่ะ แต่ว่าเก็บเห็ดรวมมันเก็บยากเด้อค่ะ เพราะว่ามัน เขาเรียกว่านะ คือว่าเห็ดมันบ่ได้จำนวนหลายคือจั่งเห็ดมันปูเนาะ เราต้องย่างหา ย่างหาจั่งซี้ค่ะ มันก็ค่อนข้างจะยากอยู่เนาะ แต่ว่าเพิ่นก็อยากได้ ถ้าเพิ่นได้ เพิ่นก็สิแบบว่า เขาเรียกก็ เพิ่นได้ตามที่เพิ่นสั่งจั่งซี้ค่ะ เพิ่นก็อยากซื้อกับเราต่อจั่งซี้นะคะเนาะ นั่นล่ะ นั่นล่ะก็มาสรุปเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนาะค่ะเนาะ ที่แรกว่าจะสรุปตั้งแต่พู้นแล้ว แต่ว่าบ่มีเวลาอีหลีค่ะ เข้าป่าเก็บเห็ด เก็บเห็ด ส่งออเดอร์เพิ่นเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ถือโอกาสมานั่งคุยกันเนาะค่ะเนาะ พอหอมปากหอมคอค่ะ เดี๋ยวอีกจักหน่อยก็สิรับอามันดุดน้อยเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเพิ่นเรียนพิเศษถึงบ่าย 3 เนาะค่ะ มื้อนี้เนาะจ้ะเนาะ โอเคค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาติดตามรับชมและรับฟังนะคะเนาะ คลิปนี้ไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย